แอบมาผสมโรงรับอาหารกับเขาด้วย ชมปลากันแล้ว เด็กๆก็เดินต่อเข้าไปในสวนสัตว์เด็กขวามือได้เลยค่ะ ปัจจุบันเป็นศูนย์การศึกษาธรรมชาติสำหรับเยาวชนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ถ้าเดินก็ร้อนมากเลยนะ
สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องธรรมชาติของสัตว์ ตรงกันข้าม
นิดนึง What's your name? อันนี้เหมือนจะไม่สบายนะครับ อะไรไม่รู้เหรอ ของใหม่ของใหม่ What's your name? ผมว่ามาไปหาหมอหน่อยก็ดีนะชื่อว่าอะไรครับน้องบีมเดี๋ยวนี้น้องบีมมาพร้อมกับคุณคุณต้นแน่นอน อีกหนึ่งหนุ่มของเราตัวนี้บอกชื่อค่อนข้างเบานะครับตั้งใจฟังนิดหนึ่งไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงนะพร้อมแล้ว What's your name? โอ้มีน้องบางคนบอกไม่ได้ยินเดี๋ยวให้ท่านชื่อเล่นดีกว่า Nickname please. ตัวชื่อว่าอะไรครับน้องเต๊กวันนี้น้องเต๊กมาพร้อมกับคุณคุณสายชน เดี๋ยวเราไปชมความสามารถแมวน้ำกันครับเอาน้องเต๊กกันเลยตัวแรกครับอันดับแรกครับน้องเต๊กไปเลี้ยงลูกกอล์ฟก่อน แมวน้ำของเราในการเลี้ยงลูกบอลครับยิ่งเล็กคือยิ่งยากและดูว่าน้องเต๊กจะดำน้ำไปเอาลูกกอล์ฟจากมือครูฝึกได้หรือไม่ครับแมวน้ำสายพันธุ์นี้ตามธรรมชาติดำน้ำได้ลึกถึง100 เมตรดำน้ำครั้งหนึ่งนี่นานประมาณ 6-8 นาทีด้วยกันนะครับ มาแล้วนะครับน้องติ๊กของเราโอ้โห ดูครับส่งลูกกอล์ฟให้ครูฝึกเรียบร้อย โอเคครับตอนนี้น้องบีน้องติ๊กเตรียมตัวแล้วประจำที่นะครับเลยโฟกัสให้ดีพร้อมระวังเตรียมตัว1 2 3 let's go 3 6 go โอ้โหน้องนักเรียนด้านหน้าผมชอบมากเลยพี่แถมให้อีกหนึ่งรอบเอาเลย One more time โอเคเตรียมตัวพร้อมดูลูกบอล1 2 3 let's go 3 6 go.